สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาตามในสูตรเก่านะฮะที่เริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับสูตรไหนไม่เข้าก็เก็บไว้นะครับทั้ง2สูตรเลยนะสูตร6ชุดไม่เข้านะครับแต่ในสูตรเลขวิ่งนี่ก็ใช้ต่อนะครับเนาะแล้วก็สูตร4ชุดนะก็ไม่เข้านะแต่ก็ยังมีในเลขเด่นอยู่แต่มันไม่เข้าก็ ไม่ใช้นะเก็บไว้ก่อนนะครับนี่แหละเหมือนใน2สูตรนี้นะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตรนี้นี่เป็น4ชุดนะครับก็เข้านะสูตร29กยนะครับนี่ เนี่ยถึงงวดไหนไม่เข้าผมก็ยังคำนวณอยู่นะครับ แต่ในครั้งก่อนหลุดนะแล้วก็ในงวดนี้มาเข้าในที่ใน49แล้วก็ในอีกสูตรหนึ่งด้วยนะฮะสูตรนี้ก็เข้าไปในที่ใน6556นะครับนี่ก็สูตรนี้เป็นสูตรเลขลาวสูตร1กย มีชื่อสูตรด้วยนะครับเราจะได้จำไม่ง่ายมาดูในทั้ง3สูตรนี้แล้วกันนะครับก่อนอื่นก็มาดูในสูตรเลขวิ่งกันก่อนนะครับเนาะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างแล้วกันนะครับแต่สูตรมันก็ไปออกข้างหน้าเนาะก็ผลในงวดที่แล้วนะครับ039456นะครับก็ไม่มาสักตัวเลยเดี๋ยวครับหลังจากที่หลายงวดแล้วนะที่เข้าเนาะในสูตรนี้นะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7นะ7งวดมาหลุดในงวดที่8มาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้3ตัวนะฮะ3ตัวมา1ตัวนะครับ ก็จะเอาผลในงวดที่แล้ว มาทั้ง6ตัวเลยก็จะเป็นในที่ใน0 0 3 9 4 5 6นะ งวดก่อน6 5 4นะสูตรนี้เนี่ยครับหา ในเลขเด่นนะก็จะนำในหลักแสน หลักแสนคูณด้วยเลขคงที่9เนาะ แล้วก็หลัก10คูณด้วย6หลักหน่วยคูณด้วย3 0คูณเป็น0นะครับ6 5เป็น30 6คูณ3เป็น18นะครับจับคู่กันก็จะเป็นในที่ใน8นะสูตรบอกเพิ่มแล้วก็ลดนะ8เพิ่มไปเป็น9 8ลดมาเป็น7ได้แล้วนะครับสำหรับใน3ตัวเด่น7 8 9นะครับในงวดที่แล้วหลุดนี่แหละงวดนี้มาแน่ๆนะครับเนาะ7 8 9นะ แต่ย้อนหลังไปมันก็ ส่วนมากนะมันหลุดแค่งวดเดียวนะครับ ถ้ามันจะหลุด2งวดติด ยังนะฮะยังไม่เคยมีนะครับเนาะ <laughs> หรือว่าจะมีช่วงนี้นะที่หลุด2งวดติดงวดที่แล้วหลุดนะงวดนี้มาแน่นอนนะครับ789นะแต่ที่แน่ๆก็89เนาะน่าสนใจนะครับผ่านไปในสูตรแรกนะฮะสูตรเล็กวิ่ง3ตัวมา1ตัวต่อไปเป็นสูตร29กยนะฮะสูตรนี้เข้าในงวดที่แล้วนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่ามันเข้ายังไงนะในสูตรนี้ เนี่ยลองย้อนหลังไปในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ใน9 9 1 7 3 1 8นะเดี๋ยวคำนวณย้อนหลังไปนะว่ามันเข้าจริงไหมนะครับเป็นสูตรเก่านะใช้มาหลายงวดแล้วนะครับแต่หลังๆไม่ค่อยได้ลงให้เนาะ มันลงมันเข้าก็ค่อยลงเนาะ นะครับ <laughs> สูตรนี้นะครับเนาะ สูตรนี้ โอเคหาในหลัก10ก็จะนำในหลักแสน คูณ8หลักร้อย5กับ9หลัก10คูณ9หลักหน่วยคูณ5หาหลักหน่วย หลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วย8 9เป็น72 3 5เป็น15 3 9เป็น27 1 9ได้9 8 5เป็น40จะบวกกันนะฮะ7 2บวกกันกับ5เป็น7 7บวกกับ7เป็น14 4บวกกันกับ9เป็น13นะสูตรบอกเพิ่มแต้ม ก็จะได้4 0ในหลักหน่วยนะครับนี่แหละ3 5เป็น15 1คูณ3ได้3 1คูณ5ได้5 8 2เป็น16จะบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน5บวก5เป็น10 3บวกกันกับ6ก็จะเป็นในที่ใน9นะสูตรบอกลดแต้มไปก็จะเป็น8เนี่ยแค่นี้เลย นะครับ ส่วนผลในงวดถัดมานะฮะก็ออกไปก็จะเป็นในที่ใน0 0 3 9 4 5 6 9 4 5 6เนี่ย นะครับก็มาในที่ในนะครับ3มาในที่ใน49แค่นี้เลย จับคู่นะนี่ถ้าจับคู่ก็ได้ในที่ใน3 3 9 3 8 4 9แล้วก็48เนี่ย4ชุดเท่านี้ นะครับสำหรับในสูตรนี้ มาดูในล่าสุดแล้วกันนะฮะก็หวังว่าจะลงสูตรไปปุ๊บจะเข้าปั๊บเลยแล้วกันนะครับลงสูตรปุ๊บหลุดปั๊บซะละนะครับ <laughs> เอานำไปลุ้นเลยกัน นะครับหาหลัก10เนาะ0คูณอะไรเป็น0 4 5 20 4 9เป็น36 59เป็น45 65 30จะบวกกัน6บวกกับ5เป็น11นะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น2ในหลัก10ส่วนในที่หลักหน่วยนะก็จะนำในที่หลักร้อยนะครับคูณด้วย5หลัก10คูณ3กับ5หลักหน่วยคูณด้วย2 4 5 20 3 5เป็น15 5 5เป็น25 6คูณ2นะฮะ6 2เป็น18จะบวกกัน5บวก5เป็น10ได้8นะสูตรบวกลดแต้มไป อ่ะล่าสุดนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ใน1 1 8 1 7 2 8แล้วก็27นะครับ4ชุด4ชุดประมาณ4ชุดนะฮะ ก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับมันก็จะมีอีกสูตรหนึ่งด้วยนะครับสูตร1กยสูตรนี้จับได้6ชุดนะก็มา5 6 6 5นะครับอ่ะก็เนี่ยหลุดมา2งวดหลุดมา5งวดนะครับ ส่วนมากจะหลุดนะครับในสูตรนี้อ่ะในงวดที่แล้วเข้างวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วเป็น0 3 9 4 5 6นะฮะ งวดที่แล้วไผบ่ถูกเลขไผไม่ถูกหวยนะฮะงวดนี้ขอให้ถูกแล้วกัน นะครับมาหาหลัก10นะครับ ในสูตรนี้ก็จะนำนะครับไปที่ในหลัก หมื่นเนาะคูณด้วยเลขคงที่510หน่วย บวกด้วยเลขคงที่8ด้วย53เป็น15นะครับ95เป็น49เป็น36 59เป็น45 69เป็น54ก็6บวกกับ4เป็น0 5บวก5เป็น10เหลือ8นะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มเนาะ ได้7 8 9เนาะชนกันกับในเลขวิ่งเลยนะ ส่วนในหลักหน่วยนะก็จะนำในหลัก แสนหลักหมื่นแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่4 0ก็เลยเป็น0 3 3เป็น9นะครับ4บวก1 9เป็น13นะลดแต้มไปก็จะเป็น2ก็สำหรับในสูตรนี้นะฮะล่าสุดเป็น7 7 3 7 2 8 3 8 2 9 3แล้วก็92นะครับขอให้โชคดีด้วยกันนะครับกับในสูตรนี้นะฮะ ทั้ง2สูตรเลยนะครับสูตรนี้เป็นสูตร1กยนะสำหรับในอีกสูตรหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ ใน29กยนะครับทั้ง2สูตรชอบสูตรไหนนำไปจับแล้วกันนะครับหรือชอบในสูตรนี้นะฮะสูตร29กยนะครับ4ชุด งวดที่แล้ว49นะสูตรนี้งวดที่แล้วก็56นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะฮะเฮงเฮงหมันหมันปังปังแล้วกันหรือจะเน้นนะครับในที่789นี่แหละนี่สูตรนี้เพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ